สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเป็ด เชิญยิ้มแฉนิสัยโน้ต เชิญยิ้มเรียกว่าเป็นเพื่อนซี้ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมานานสำหรับสองตลกรุ่นเก่าเป็ด เชิญยิ้มและโน้ต เชิญยิ้มที่ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆมาจนถึงสามสิบเก้าปีเชิญยิ้มก็ยังเป็นเพื่อนกันเหนียวแน่นไม่เปลี่ยนแปลงก่อนหน้านี้ทั้งคู่ได้มาเปิดใจผ่านรายการดังเอาไว้ถามว่านิสัยเสียของอาโน้ตที่แก้ยังไงก็ไม่หายจนโดนเพื่อนตัดขาดโน้ตเล่าว่าติดการพนันครับเคยขับ บี เอ็ม ไปสนามม้าแต่ขากลับนั่งตุ๊กตุ๊กกลับคือตอนนั้นเอา บี เอ็ม ลงเลยเป็ดเล่าว่ามันจะเล่นอะไรขนาดนั้นขับ บี เอ็ม ไปแล้วขากลับนั่งตุ๊กตุ๊กส่วนรถ บี เอ็ม เอาไปจำนำก็เลยประท้วงว่าไม่ต้องพูดกับมันโกรธกันทั้งคณะดัดสันดานมันเพื่อให้มันเลิกให้ได้ก็ทำอยู่นานเป็นเดือนก็ดัดได้มันก็เลิกโน้ตกล่าวต่อว่าที่เลิกเพราะโน้ตจูเนียร์เริ่มพูดวันที่ไม่มีตังเลยแล้วพอกลับบ้านแล้วลูกถามว่าป๋าไหนขนมผมก็จับบุตรอุ้มขึ้นมาแล้วบอกว่าป๋าสัญญาว่าต่อไปนี้จะไม่มาเล่นเลยตอนหลังเลยเลิกหมดถามว่าเพื่อนรักไม่ทิ้งการขอเรื่องที่กอดคอร้องมาแล้วเป็ดเล่าว่าตอนที่ร้องคือตอนพ่อของโน้ตเสียเขาทำงานให้เราตอนนั้นเราทำหนังอยู่ด้วยแล้วก็ต้องเล่นตลกไม่ไปรดน้ำศพพ่อมันก็พูดคำหนึ่งจนเราน้ำตาไหลเลยว่าถึงไปวันนี้พ่อก็ไม่ฟื้นงั้นเอางานให้เสร็จก่อนโน้ตเล่าต่อว่าตอนนั้นต้องไปพากย์เสียงและผมจะต้องไปพากย์ในวันนั้นระหว่างจะพากย์หนังน้องชายโทรมาบอกว่าพ่อจากไปแล้วผมนี่ร้องแบบน้ำตาท่วมใจมันตกใจมากก็คิดว่าถ้าไปแล้วงานเพื่อนละก็เลยจุดธูปกลางแจ้งหนึ่งดอกบอกว่าถ้าผมไปพ่อก็ไม่ฝืนหรอกเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไปจัดงานให้พ่อแบบยิ่งใหญ่เลยแล้วก็ทำงานต่อทั้งคืนจนเสร็จโดยที่หัวใจหม่นหมองมากถามว่าเรื่องอะไรที่ทำให้คณะเชิญยิ้มแตกหักจนต้องประกาศยุบวงโน้ตเล่าว่าเรื่องมันไม่ค่อยมางานกันครับพอทุกคนเริ่มมีตังงานชื่อเสียงบางทีเราไปเล่นแต่ละที่ไม่ครบตัวไงผมไม่อยู่บ้างสีหนุ่มไม่อยู่บ้างผมก็เลยคิดว่ารวมกันเราอยู่แยกหมู่เราตายถ้าเรารวมกันแล้ววอดวายงั้นแยกกันดีกว่าไหมเราก็เลยตัดสินใจแต่ยี่สิบกว่าปีแล้วนะที่อยู่ด้วยกันเป็นเชิญยิ้มเราก็แยกกันตั้งแต่นั้นก็เป็นเชิญยิ้มที่กระจายไปทั่วมากเป็ดเล่าว่าแต่สีหนุ่มเนี่ยที่ไม่อยู่ก็ไม่มีอะไรมากมายหรอกมันติดหลังชอเลี้ยวเฮียงถล่มวังค้างคาวดูหนังไม่ออกจากบ้านมันหาม้วนแปดไม่ได้ก็ขับรถทั่วกรุงเทพไปเช่าม้วนแปดมาดูให้ได้ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก อี นิวส์ ยี่สิบสี่ ที วี ขอบคุณครับ